เลย ตัวใหญ่ใหญ่พี่น้อง เขาตัวใหญ่คือหยังกันเขาอ้วนเขาสิส่ำหมาน้อยตัวหนึ่งเนาะแต่เขาบ่อ้วน ช่วงขาช่วงหยังเขายาวยาวเขาเป็นแมวตัวใหญ่ตอนเขากินนมแม่เขาอยู่ประเด็นก็ถ่ายรูปให้เบิ่งเขาเล่นกับแม่เขาถ่ายรูปเก็บไว้ว่าสิไปเฮ็ดอัลบัมตัวบักใหญ่ครึ่งหนึ่งเสือ เสือ เสือ เสือน้อย นอนแล้วเหรอฮะนอนแล้วเหรอ ไม่หือไม่อือเลยนะ ไม่ได้ยินเลยนะมันเขากินอิ่มจั่งซี้ล่ะเขาบ่กวนนะพี่น้องเขาสินอนเบิดมื้อเบิดวันเลยนอนจั่งซี้ล่ะยามเขาหิวจั่งซี้เขาสิเอิ้นเงี้ยวเงี้ยวเงี้ยวโลดมื้อเช้าก็พากันออกไปย่างเล่นเสืออืมเพิ่นเฮ็ดกระดูกเขาอ่อนเนาะพี่น้องแมวเขาม้วนตัวได้เบิดซุหม้องเนาะตัวเขาบักใหญ่เลยพู้นน่ะเขาระแวงเขาย้านนั่นมาเสือเงี้ยวเงี้ยว <laughs> รู้แล้วว่าเราเฮ็ดเองแล้วบ่บ่เบิ่งดอก <laughs> เสือ เสือน้อย เสือน้อย เสือน้อยมึงนอนเขาเอาคางเกยขาเขาพี่น้องเอาคางเกยขาเขานอนขาสบายเลย อืม สวยครับ โอ้หวัดดีค่ะ อันแมว แมวเจ้าเสือ เขาตัวใหญ่ใหญ่พี่น้อง เขาตัวบักใหญ่เลย หน้าตาเขาหล่อคือหยังนี่ เขาสูงยาวเข่าดีคันแม่นคนก็สิบักหล่อคักคักพู้นล่ะ ผู้ใดเห็นเขาก็ว่าหล่อ แมวตัวนี้ หุ่นก้านเขางามคือหยังนี่หล่อ แต่เขารู้รู้พี่น้อง เขารู้คือหยังแมวตัวนี้ กินแล้วก็นอน กินแล้วก็นอน ยามพาไปย่างเล่นก็ย่างเล่น เขาสินั่น แมวตัวนี้ อั่น เป็นแมวจร ป้าเดือนเอามาเลี้ยงแต่น้อยน้อยพู้น ตั้งแต่เขายังบ่ทันได้ทิ้งนมพู้น ตอนนั้นเอาไปฉีดยาอยู่ อั่น โรงบาลจุฬา เขาโดดหนีออกจากกรง ว่ามันสิบ่ได้คืนมาพี่น้องเอ้ย ก็ขอบคุณทางโรงพยาบาลเด้อ เขา อั่น หาให้จนพ้อ จนพ้อแมวน้อย จนพ้อเจ้าเสือ ป้าเดือนเลยไปเอามาคือเก่า อั่น คณะแพทย์ อั่น สัตวแพทยศาสตร์จุฬาเขาหาแมวจร ก็ได้เจ้าเสือมา ป้าเดือนก็ให้รางวัลตอบแทนไปสองพัน หวัดดีค่ะ คุณกิตนา ขอบคุณหลายๆเด้อ คุณกิจนา มื้อนี้เอาแมวมาให้เบิ่ง